รายการต่อไปนี้จัดเป็นประเภทรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สยามที่เปลี่ยนเป็นนามว่าไทยฝรั่งยุคใหม่ต่างก็เรียกไทยแลนด์เมืองทองมีของดีหมื่นแสนทั่วดงทุกแดนไม่ต้องข้ามฟ้าไปไหน เจริญเทคโนโลยีก้าวล้ำวัฒนธรรมก็อยู่ควบคู่กันไป ภูมิปัญญาให้ความสุขหลากหลายของดีๆมากมายมาเจอด้วยตาตัวเอง ไทยแลนด์แดนศิวิไล ใครใครก็รักเมืองไทย ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ตาตื่นเชิดใจ ดูมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์
มาสคี
รายการที่เป็นกุญแจเปิดสู่อารยธรรมไทยของเรานะครับ
ครับถึงเวลาที่ท่านต้องมาเรียนรู้บางอย่างที่ท่านไม่ทราบไม่รู้กันแล้วล่ะครับ
และก็มาพบกับผู้ร่วมรายการของเราทั้งสามท่านเลยครับน้องกิเนียน้องไทยและน้องผัดไทย วันนี้เห็นบอกว่าป๋าจะทำกุนเชียงโชว์
ผมไปได้
ไปได้สูตรกุนเชียงมาจริงๆแล้วกุนเชียงอร่อยมากนะครับเป็นกุนเชียงสมุนไพรครับ
วิชา เขามีร้านชื่อดังเลยนะร้านเนี่ย
เอ้ากุนเชียงสุกัญญาจังหวัดพิษณุโลก
ก็ผมเนี่ยไปรู้จักกับแกมาแกก็
โอ
เห็นว่าอ้าวเทพเฮ้ยทำอะไรเจ๊งๆมาบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสอนให้
้ อ่า
ผมก็เลยเอ้าทดลองผมก็เรียนเข้ามาแปดเดือนกับสิบวัน
อืม
เอาจะหั่นอะไรก่อนครับ
หั่นนิ้ว
อ๋อ
ไม่ครับ
คืออย่างนี้
ครับ
การทำกุนเชียงเนี่ยมันมีสูตรมีหลายๆอย่างที่เราจะต้องใส่เข้าไปเอานี่มันฟักทองนี่ก็ต้องมีเกี่ยวด้วยเพื่อให้มันเนื้อมันมากขึ้น
เรา อ่าโอ้นี่ใส่ฟักทอง โอ
นะครับผม
้
อันนี้ก็เป็น
ตาไคร้นี่ระบายลม
ตะไคร้ ถูกต้องเวลาผายลมอ่าผายลมนี่สะดวกดีครับผมแล้วเสร็จแล้วอันนี้ก็คือผักชีผักชีนี่เอามาโรยหน้า
ผักชี ผักชี
ทีนี้เราจะใช้เนื้อหมูจริงป่ะเนี่ย
เนื้อหมูจริงครับ
นี่เราก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่เสร็จแล้วเราก็คนๆเข้าไปครับ
วนไปปั๊บ
ดูแล้วมันแห้งเราก็เติมน้ำนิดนึง
ครับผม
นิดเดียวนะฮะนิดเดียวไม่ต้องมาก
ถ้าไม่ชอบน้ำเยอะ
ก็เอาเทออกครับผม
อ๋อ แล้วเราจะถ้าเราชอบหมูเยอะ
หมูเยอะก็เอาหมูใส่เข้าไปก็เท่านั้นเองมันก็ไม่ยาก
อ๋อแล้วก็คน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 เอ๊ะหมูเยอะเกินไป
คนๆไว้ครับผม อ้าว เอาหมูออกเลยเอาหมูอ้ายออกไม่ได้แล้ว
หลังจากนั้นเราก็จะมายัดไส้กัน
ครับผม
เราก็จะไปเอาไส้กระเพาะไส้หมู
นี่นี่
มายัด
นี่ไส้หมูมาแล้ว
เดี๋ยวครับ นี่มันพลาสติกเลยนะครับ
เอ้าก็ตอนนี้ไส้หมูมันหายากฮะเอาพลาสติกก่อน
ไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
กินเข้าไปตายกันนี่ไม่เอา
เอาก็ไม่กินอีกแล้ว
วันนี้คงมีคำถามเกี่ยวกับตระกูลเชียงเนี่ยเป็นยังไงไปหาแก๊งเด็กป่าครับ
เด็ก
เฮ้ยเพื่อนๆมาช้าเว้ยเกือบเดี้ยงมากเลยอ่ะ
อะไรเหรอ
พอดีรถยางแตกอะดิแต่ดีนะขับไม่เร็ว
อย่างออสนี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะเนี่ยเนี่ยจริง ๆ แล้วนะ ผมว่าพวกเราอ่ะทุกคนควรจะตรวจเช็คลมยางนะมันเช็คสภาพว่ายางของเราเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่าหมดอายุหรือยังแล้วก็ตรวจเช็คด้วยว่ามันรั่วหรือเปล่าเพื่อความปลอดภัยในการขับรถของเรา
ออสยางแตกเหรอ เราก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะ
อะไรเหรอ
ใจแตก
ผมก็มีปัญหาเหมือนกันครับช่วงนี้
อะไรครับปาล์ม
ถังแตกครับ มีใครพอจะให้
โอ้อยู่ใกล้
ยืมได้ไหมครับ
ผมก็มีนะครับผมไอ้เรื่องอะไรแตกๆเนี่ยคือผมอ่ะเป็นจิโก้ไงตีอย่างเดียวหัวเลยแตกบ่อย
ว่าแล้ว
โอ้ล้อเล่นผมแตกไป
อ๋อโล่งไป
โล่งไป
โล่งไป
หนึ่งปอก
อ่ะแล้วอย่างโจโจ้นี่มีอะไรแตกเขาไหมฮะ
โลงแตกไง
เฮ้ยจริงจริงเราไม่พูดกับโจโจ้แล้วโลงแตก
ไม่ใช่ก็ปัญหาที่ว่าจะยัดไส้กุนเชียงยังไงเนี่ยไม่ให้แตกง่ายรู้หรือเปล่า
โอ้วิธียัดไส้กุนเชียงไม่ให้แตกง่าย
ใช่
เบสิกมากบอกผู้ชมไปเลยว่าไม่รู้
แล้วใครรู้บ้าง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คำถามของเราก็คือเคล็ดลับในการยัดไส้กุนเชียงสมุนไพรครับไม่ให้แตกง่าย หนึ่ง ใช้มือเปียกน้ำยัดไส้ สอง ดึงไส้ให้ตึงก่อนที่จะยัดไส้ลงไป สาม ต้มไส้หมูให้สุกก่อนที่จะยัดไส้
สี่
หรือสี่ ใช้ลิ้นยัดไส้แทนมือ พร้อมแล้วลุยน้องกีครับ
น่าจะใช้มือเปียกน้ำยัดไส้อะค่ะ
ใช้มือเปียกน้ำยัดไส้เป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วยครับ
เหตุผลเพราะอะไร
ขั้นตอนที่ยากที่สุดในการทำกุนเชียงคือการยัดไส้กุนเชียงครับ
ใช่ใช่
เพราะถ้ายัดไม่ดีนะครับไส้จะแตกง่ายวิธีง่ายคือใช้มือจุ่มน้ำตลอดเวลาเมื่อยัดไส้กุนเชียงวิธีนี้จะไม่ทำให้ไส้แห้งและมันก็ทำให้ยืดหยุ่นได้มากช่วยให้ไส้หมูไม่แตกง่ายนั่นเองครับตอบถูกก็ทำให้กิเนียนะครับได้คะแนนไป สองพัน สองหมื่นห้าพัน คะแนนครับ
ขอเชิญคุณกิเนีย
กิเนียนะครับมาเลย
เสี่ยงโชคกับกุญแจมาสเตอร์คีย์ครับ
กิ ตาอ้าวเลือกแผ่นป้ายนะครับได้จากแผ่นป้ายดังต่อไปนี้ครับกะปิอย่างดีต้องตราเรือใบแฮปปี้จากดีแท็กผลิตภัณฑ์โฟร์โมส
ยาสีฟันคอเกตน้ำดื่มคริสตัล ปลากระป๋องซูเปอร์ซีเชฟ โซเล็กแฮนดี้ล็อก
ท้องผูกใช้ยาถ่ายหนึ่ง สอง สาม เป๊ปซี่แม็กซ์ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า yes
ยาถ่ายหนึ่งสองสามค่ะ
ยาถ่ายหนึ่งสองสามนะครับผม
หนึ่งสองสาม แวบขอให้โชคดีได้มาสเตอร์คีย์ไปนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับกับโบนัสไลปอนเอฟครับ ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟและไลปอนกลิ่นชามะนาวสูตรไหนก็ไร้สาร มาถึงช่วงโบนัสไลปอนเอฟนะครับมาดูกันว่ากิเนียนะครับจะสามารถสะสมคะแนนเพิ่มอีก ห้าหมื่น คะแนนได้หรือไม่จากประตูไลปอนเอฟทั้งสี่ประตูของเราครับ
ข้างหลังเลือกเอาเลยครับประตูไหนก็ได้นะครับ
เอาประตูหนึ่ง
หนึ่งนะครับ
ขอให้เป็นห้าหมื่นเลยนะครับ
ห้า หรือเปล่า
อ้าวใครออกแล้วนะครับ
เอาละครับตรงนี้นะฮะ
โชคดีครับขอให้โชคดีน้องกิเนียครับหนึ่งสองสาม
สองหมื่นห้าพันคะแนนครับ
ครับมาเลยครับ
นี่ครับ
ก็รับโบนัสเพิ่มจากไลปอนเอฟไปอีก สองหมื่นห้าพัน คะแนนครับ
ครับ
ดูมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์
โอ้ยน่ารักจังน่ารัก